สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมีรายงานข่าวนะครับว่าจากเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นประธานาธิบดีโจไบเดนได้ประกาศแพ็กเกจงบประมาณมูลค่า หนึ่งแสนหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆ สามจุดเจ็ด ล้านล้านบาทซึ่งรวมถึงเงินทุนสำหรับสนับสนุนอิสราเอลและยูเครนรวมถึงไต้หวันและการบังคับใช้กฎหมายบังคับชายแดนและคนเข้าเมืองโดยในจำนวนนี้ประมาณ หกหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่า สองจุดหนึ่ง ล้านล้านบาทจะถูกใช้เพื่อช่วยเหลือยูเครน อย่างไรก็ตามแพ็กเกจงบประมาณดังกล่าวนั้นยังไม่ผ่านการอนุมัติโดยทางด้านไมค์จอห์นสันประธานสภาผู้แทนราษฎรจากพรรครีพับลิกันยืนยันต่อสาธารณะเป็นครั้งแรกในจดหมายที่ถึงทำเนียบขาวเมื่อวันอังคารว่าพรรคของเขาจะไม่ผ่านความช่วยเหลือของยูเครนเว้นแต่ว่าสภาคองเกรสนั้นจะประกาศใช้ข้อปฏิรูปต่อกฎหมายความมั่นคงชายแดนที่พรรครีพับลิกันเสนอเข้าสภาก่อนหน้านี้ความเคลื่อนไหวของไมค์จอห์นสันนั้นเกิดขึ้นหลังจากที่ทำเนียบขาวส่งจดหมายเปิดผนึกเตือนว่าเงินทุนสนับสนุนยูเครนที่มีอยู่นั้นจะหมดลงอย่างรวดเร็วภายในสิ้นปีนี้ ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียก็จะชนะสงครามนี้หากว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติไม่ดำเนินการใดๆในเรื่องงบประมาณเพื่อช่วยเหลือยูเครน ในจดหมายของจอห์นสันได้ระบุถึงความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงกฎหมายด้านความมั่นคงชายแดนซึ่งปรากฏจำนวนผู้อพยพผิดกฎหมายที่แนวชายแดนทางตอนใต้ของสหรัฐนับตั้งแต่ไบเดนเข้ารับตำแหน่งถึง หกล้านห้าแสน คนและในจำนวนนี้อยู่ในรายชื่อเฝ้าระวังผู้ก่อการร้ายถึง สองร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับนอกจากนั้นแล้วจอห์นสันยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าทำเนียบขาวยังคงเป็นหนี้สภาคองเกรสเกี่ยวกับคำอธิบายแจกแจงว่าเงินทุนที่มอบให้กับยูเครนก่อนหน้านี้ถูกใช้ไปกับส่วนใดบ้างและต้องการให้โจไบเดนบอกยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนว่าจะช่วยเหลือยูเครนเร่งรัดไปสู่ชัยชนะได้อย่างไร ในอีกด้านหนึ่งทางด้านประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำยูเครนก็ได้ยกเลิกการปรากฏตัวผ่านวิดีโอลิงก์ที่กำหนดว่าจะมีการพูดคุยต่อหน้าวุฒิสมาชิกสหรัฐอย่างกระทันหันซึ่งเกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนที่วุฒิสภาจะลงมติตามขั้นตอนแรกเกี่ยวกับแพ็กเกจการช่วยเหลือฉุกเฉินแก่ยูเครนซึ่งสร้างความประหลาดใจอย่างยิ่งเนื่องจากว่าเขามักแสดงความต้องการปรากฏตัวเพื่อรักษาการสนับสนุนจากสหรัฐแล้วก็พันธมิตรอยู่บ่อยครั้งความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจทีเดียวนะครับเมื่อทางด้านไมค์จอห์นสันนั้นยืนยันว่าตัวเขาแล้วก็สมาชิกจากพรรครีพับลิกันนั้นจะไม่ยอมผ่านงบประมาณให้กับยูเครนอีกต่อไปความเคลื่อนไหวเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบกับสิ่งที่ยูเครนนั้นกำลังตั้งใจคือการตอบโต้รัสเซียและพวกเขาก็ทำมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนแต่ว่าชาติตะวันตกเองนั้นก็มองว่าความเคลื่อนไหวของยูเครนในครั้งนี้ไม่ได้ส่งผลที่ชัดเจนว่ายูเครนนั้นจะสามารถทวงคืนดินแดนของตัวเองที่ถูกรัสเซียนั้นยึดเอาไว้กลับมาได้อย่างไรนี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ